Diamond Head shards! Kevin must have gotten Grandpa.
Oh, you think? Now the question is, where's he going? Time to get some answers.
มาแกะ ยี่ตักแต่ตำข้าว จอ ต้องให้พี่กี่หมัดถึงจะพอใจฮะ ที่มีให้ทั้งหมัดทั้งวัน ไม้บัง นี่ไง ให้โยมมันแรงแรง มาเพิ่มจนได้ หมุนเลย อีไอพวกนี้มันตีแรงใช้ได้ นี่ไงโหตีทีหนึ่งโดน โดนอะไรก็ไม่รู้โอ้ยคราวนี้เริ่มแย่แล้ว เฮ้ย พวกนี้น่ารำคาญจริง วางกันต่อสู้กันฝักที่ตรงข้ากันเลยไม่มีทางอ่ะ นี่ไง ตัวเดียวทำอะไรได้ฮะ มันจะมาสักหนึ่งร้อยตัวถึงทำได้จำไว้ ไอ้กระเป๋าปลายแท้ๆไอ้พวกนี้ ตีมั่วแล้วตอนเนี้ย
These security protocols need everything done at once. I wonder if you can use Accelerate to fool the system.
ต้องใช้เอ็กซ์เพ รสครับงี้
This looks like a job for Accelerate.
เดี๋ยวรักคานอนโบ ความจริงแล้วไฟไม่ถูกกับไม้นะ
The topographic map shows a ramp near you. Can you use Cannonbolt and roll up it?
แต่ระบบมันจะเร็วไปครับ เฮ้ย เกือบถึงแล้ว ถ้าตกตอนนี้ได้ร้องไห้แน่ เพิ่มเลือดครับ เอ้ยเฮ้ยเฟียว ขอเอาฟูโม่ฟลัมเบอร์ก่อนจันน้องโอ้ย จะเอานะฮะ อยู่ไหนโอ้ยอยู่ไกลไกล นี่ไงเรากระจายสังหาร อีพวกนี้เนี่ยน่ารำคาญจริงๆ อีเด็กเตะยังได้ไอ้หนู โอ้ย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 จะมากไปแล้ว เอ้ย อี หาเรื่องผิดตัวแล้วไอ้หนู เจอฟรีแขนหน่อยเป็นไง เอาเลยเวน นะ กูฟู่เหรอไม่น่าใช่นะ มันเดินลำบากลำบากเอ้ยเออ นี่ไงต่อยไม่โดนเออ เออ ผ่อน ฟอร์มมานิดนึง
Kevin's heading east. Hurry up and get after him.
เอาไปละ มันมีอะไร มีไม้อันหนึ่งครับแต่ไม่อยากรู้คืออะไร แฮม แค่นี้ เออไปลำบากลำบาก ทางนั้นไปง่ายง่ายไม่แฟร์เลย กดผิด เดี๋ยวกิ้งกิ้งกิ้ง
There's no record of these creatures on the Plumber computer.
ก็แต่ตำเอ๊ะ ตัวตุดตำข้าวเหรอฮะ
It must be an uncategorized off-world species.
ไม่ถึง โทษที
There's no record of these creatures on the Plumber computers.
อย่างนี้ต้องเจอคริสบาร์ ครับ
It must be an uncategorized off-world species.
กระเป๋าให้เป็นขุยเลย มันแค่ต้นไม้ความประหลาดแท้ๆมาหาเรื่องปิดตัวแล้วจ้า นี่ไง นี่เจอพายุหน่อยเป็นไงจ้าน้อง เออ ร้อนนะเฟ ชักเยอะไปละ แค่เตะก็พอแล้วไอ้หนู เตะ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 ตายสิ เตะเตะเตะก็ค่อยออกมาตาย กดพิษ มาแล้วก็ใช้อะไรกัน เฮ้ยเหนื่อย เฟรเลสแล้วกันครับ เอ็กซ์เฟรเลส โอ้ยเกือบตกเกือบตก ทำไมมันมีไอ้นี่ให้เก็บเยอะจังเลยนะ น่าจะเป็นอีเวนต์อะไรสักอย่างก็ได้ครับแบบเก็บครบอะไรเงี้ยเราได้กระดานบอลแบบมาเนี้ยไม่น่าใช่ โอ้ยเก็บตก ลองเก็บให้ครบก่อนดูก่อนเผื่ออาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ ทำไมตอนนี้แปลกเลยนะ ไม่มีอะไรเลย เอาให้กันผุยผงเลย นี่ไง โอ้โหผลตัว เฮ้ย yeah ตายเยอะไปแล้วไอ้นี่ เฮ้ย
Now you're talking.
นี่ไง ไฟด้วยความเร็วแสงโอ้ยโดนอะไรตีนะฮะ โอ้ย
We haven't got much time.
โอ้โห
Why don't you use Accelerate?
ตูจะทำยังไงดีวะเนี่ยฮะ โอ้ย โอ้ย ตีสักกี่ชาติก็ถึงเนี่ยฮะ ครับผม เป็นธุระละ ตรงนี้ไปเอาไงดี คือเราหมุนให้มัน คือทำยังไงให้มันไปได้นะฮะ จริง ก็ใช่ว่าเรากันเร็วถึงขนาดแบบ ตามมานานทุกอันนะ เป็นนะอาทำได้ก็ได้ แล้วหนึ่งตั้งจังหวะครับ ได้ละ เฮ้ยเหนื่อยยาก ดำบนจริง เข้ามา คิดว่าพี่กลัวก็เข้ามา เจ้าต้นไม้ เอ้ย มังกรต้นไม้ มังกร ตะเข้ก็ได้นะ ตะเข้มังกร ตั้งชื่อไปแล้ว ปิ้ว พันใหม่มาครับ
The Thornhound appears to become even deadlier as it matures.
พันโคเบอร์เหรอ ก็มันดูคล้ายต้นไม้โคเบอร์เลยปะนี้ครับ ก็เล่นมั่วไปงั้นแหละ ไม่มีอะไรสำคัญ ไม่มากกว่า คำพูดมั่วซั่วของคนมั่วซั่ว มาเยอะไปเป้า เปลี่ยนตัวครับ แค่แค่พุ่งชนอย่างเดียวนี่นะ แต่แค่พุ่งชนก็เร็ว จนไม่มีใครตามทันนะจ้า ต่อยเลย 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 โอ้เดี๋ยวไม่กลัวแล้ว ตายแล้วตายอีก
Are you even moving?
แค่สองทีก็ตายแล้วครับ กระจอกกระจอก ปิ้วบินเล่นเลย ปิ้ว นอนครับทีเดียวก็ตาย อย่างเทพ นี่ไง นี่ไง ต่อยเลย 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 หมัดพิทักษ์โลก นี่ไง ต้องใช้สปีดในการพุ่งชนนิดนึงนะครับ นี่ไง โอ้ย เออ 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 เร็วอีก มีตัวอะไรมาอีกอะฮะ ไม่มีครับ ผม
I don't think you can get past this without Cannonbolt.
อ่าตก เฮ้ย ได้เวลากิ้งหลุนๆ และตกหลุนๆ คุ้มอยู่ก็จ้า ความจริงเอาเวลก็คุ้มนะ โอ้ย เกือบตก หมุน ปิ้ว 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 จะเจอตัวอะไรฮะ มันกือเหรอ เฮ้ย ปูแม็ก โดนจับ
Uh-oh. I got Grandpappy. Now what you gonna do?
เองหาเรื่องผิดคนแล้ว เควิน เย้ มันอ่านไปจับปูแม็กได้นะ เวนไปช่วยปูแม็กแล้วไปโอ้ นี่ไง โอ้ย โอ้ พลังอะไรเมื่อกี้เนี่ยฮะ เล่นที่ฝูงนี่นะ เควิน โอ้ย เออ เฮ้ย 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 อย่างนี้ต้องเจอ เอ็กซ์ฟอร์เรส เฮ้อ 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 เดี๋ยวจะตามไม่ทันเลยลูฟี่ เราก็ตามเจ้าไม่ทันเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ โอ้โห นายต้องมันเฮด อีตัวตัวดีว่า มันปูนฟรีกันหน่อย เออ เออ โอ้ย ยี่ โอ้ย โอ้ เออ เออ เอาแน่ เฮ้ย โอ้ย เกือบโดน เควิน อีธานเลวิน ต้องมาเหยียบที่เฟ้นที่ไม่ควรข้ามนะ เย้ ไฟมันไล่กัน โอ้ย เล่นหมดทุกตัวแล้วเนี่ย จ๋อ โอ้ ยา ไม่ไง โอ้ย โอ้โห โอ้ อยู่ไหนนะฮะ วิ่งโชยกะ บินอยู่เหรอฮะ ตีต้องใช้พายุให้ตก เออ นี่นอนเลยไป เควิน อีธาน เลวิน จ๋อ
You may have beaten me, but it doesn't matter. You're finally gonna pay, Tennyson. You and everyone else on this stupid planet.
Oh yeah? Well, next time, why don't you try picking on someone born in the same century as you?
No, wait! Don't let them take me back. Save me! Tennyson!
Oh man, just when I thought I'd lost all sympathy for that jerk, he meets a fate that he didn't even deserve.
I don't get it. Where are all these null void portals coming from?
I've got a theory, but first we need to be ready to face the proof. This problem is bigger than any threat we've faced, and we're short-handed. We've got to be...
Hey, listen to this.
The strange plant forms continue to spread all across the Northwest. Scientists believe it to be alien in nature. Stay indoors and avoid the infected areas at all costs.
Guess where we're headed.
I'm guessing it's not back to the chocolate factory or the video arcade. <sighs> Stupid alien plant life.